เป็นซีนเปิดตัวพระนาง new gen แบบสุดปังเลยค่ะ โดยสอยดาวพีพีปุญญ์ปรีดี มาแบบแก่นเปรี้ยว ถอดแบบแม่สีนวลบูมสุภาพรมาเป๊ะ ซีนแรกก็บู๊แหลกพุ่งไปแย่งกระเป๋าจากหนุ่มชายฉกรรจ์ พีพีจัดเต็มทุกกระบวนท่าทั้งวิ่งทั้งเตะต่อยกับพี่ๆตัวโตแบบแบตไม่มีหมด มารอดูลีลาการเตะต่อยสุดสวยของสอยดาวในฉากนี้กันเลยค่ะ
เปิดเรื่องมาคือจะเห็นความแก่นเห็นความแบบเจ้าเล่ห์ขโมยของหรือว่าแบบการหลบหนีคนอย่างเงี้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยสอยดาวเนี่ยมีหน่วยก้านดีอะค่ะ ก็คือหลบหนีเก่ง หลังจากหนีมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาสู้กับคนอื่นอีกเพราะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะได้ของที่อยู่ในกระเป๋า ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากของในนั้นเนี่ยบอกได้แค่ว่าเป็นสิ่งที่เด็กสมัยก่อนเนี่ยใคร ๆก็อยากได้ เพราะว่ามันเอาไว้ใช้ในการต่อสู้ค่ะ
อีกสองหนุ่มเท่นายหล่อระพีริววชิรวิชญ์กับนายแห้วปีเตอร์แพน เปิดตัวด้วยฉากไม่ธรรมดา ปลอมตัวมาสืบเรื่องลับที่ลานเท ด้วยลุคคนขายของเรือเร่ ล่องเรือหาข่าวไปตามแม่น้ำ งานยากฉากนี้อยู่ที่ปีเตอร์แพนที่ต้องขับเรือจริงไม่ใช้ stand-in โดยมีหนุ่มริวนั่งมาด้วย skill แน่นเหมือนรับจ้างขับเรือมาก่อน มารอดูการปลอมตัวครั้งนี้ว่าจะรอดหรือจะร่วงกลางแม่น้ำในเลือดเจ้าพระยาค่ะ
เป็นซีนเปิดตัวสุดเท่ของเราสองคนครับ
สุดๆไปเลยครับ
ค่ะว่านะโมก่อนลงด้วย
นิดหนึ่งครับต้องมีการแตะน้ำว่าเออขอให้ราบรื่นเลย
ว่ายก่อนลงเรียบร้อยแล้วครับ จริง ๆ ก็มีทีม safety คอยขับเรือตามไปด้วย แล้วก็คอยตะโกนบอกเอ้ยหันซ้ายหันขวาฝากละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาด้วยนะครับ
เลือดเจ้าพระยาครับผม